สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็จริงๆคลิปนี้เนี่ยเรียกว่าจับฉ่ายเลย
ดีกว่าเนื่องจากว่ารู้สึกเบื่อๆวันนี้อยู่หัวหินนะคะ อยู่บ้านน้ำก็อยู่มาทั้งวันแล้วมันไม่มีอะไรทำก็เลยรู้สึกว่าอยากมารีวิวไอเทมทุกอย่างที่ตอนนี้มีอยู่ที่ตัวนะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากเนื่องจากเมย์เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เรามาลงสกินแคร์ กันดีกว่าว่าตอนนี้เมย์ใช้อะไรบ้าง
นะคะ ก็อย่างแรกปกติอะล้างเครื่องสำอางตอนนี้ใช้ตัวนี้ Eucerin นะคะ Dermo Purifier Cleansing Water นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ acne ด้วยนะคะ ก็ดูแลสิว อันนี้ใช้จะหมดแล้ว เดี๋ยวรีวิวจะตามมาแบบคลิปนี่แหละนะคะ ก็ไว้อัปเดตกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง อันนี้ล้างหน้าเสร็จแล้วนะ ก็ต่อไปเมย์จะลงสกินแคร์กันนะคะ อันนี้เป็นตัวที่แบบ ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันปกตินะ ตอนนี้สดๆเลยนะ ตอนแรกจะเป็นตัวเตรียมผิวนะคะ เมย์ใช้เป็น Olay Regenerist นะคะ ตัวนี้เป็น Pre-Essence จะหมดแล้วเหมือนกัน สองปั๊มชุบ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  อันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตละเอียดละเอียดอีกทีเหมือนกันนะ ว่าใช้อะไรยังไงนะคะ อ่ะ ถอดแว่น อันนี้เมย์ไม่แน่ใจว่าเมย์จะโฟกัสเห็นเพื่อนๆไหมนะ เพราะว่าเมย์สายตาสั้นมาก อืมหกร้อยเอ้ยห้าร้อย เมย์ก็จะ ลงต่อด้วย นี่เลย อ่า Biotherm นะคะ Life Plankton Essence ตัวนี้ก็ใช้จะหมดแล้วเหมือนกัน ทุกครั้งก่อนใช้ต้องเขย่านิดนึง เนื่องจากว่ามันจะมีเจ้าตัวแพลงก์ตอนมันจะไปนอนก้นนะคะ อันนี้ใช้ดีงามมาก เป็นตัวเตรียมผิวเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อเมื่อกี้มันจะ light กว่า แล้วก็ไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นมากนัก เมย์ผิวแห้งเมย์ก็เลยต้องใช้ตัวที่ให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะ ก็จะรอสักพักให้มันซึมเข้าผิว แล้วเมย์ก็จะมาร์กหน้า เรียกว่าถี่อ่ะ คือใช้แผ่นมาร์กบ่อยมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างอ่ะ The
เซมเบื่อ ยี่ห้อนี้นะคะของเกาหลี ที่บ้านเราไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเมย์ว่าหน้าตามันเหมือน Innisfree นะ ก็เลยใส่มาลองดู เป็น Natural Green Tea Mask Sheet นะคะ ก็จัดไป
มองไม่เห็นอ่ะ ก่อนที่จะลงสกินแคร์ตัวอื่น เมย์ก็จะรีวิวตัวตัวสิ่งที่เมย์พกมาเป็นเครื่องสำอางนะคะ จะรำคาญเมย์ไหมอะถ้าพูดแบบเนี้ย
นะคะก็สำหรับ makeup เนี่ยจริงๆหยิบมาหลายอย่างเพราะว่าตั้งใจจะเอามา test คือเป็นคนไม่ชอบอยู่ว่างๆไงแล้ววันนี้อยู่ดีๆก็รู้สึกเมื่อเช้าเมื่อเช้ารู้สึกขี้เกียจแต่งหน้าแต่ว่าความจริงพกของมารีวิวนะแต่ว่าสุดท้ายก็ติดแตกนะคะเลยยังไม่ได้รีวิวพกมาสามพกมาหลายอย่างอย่างแรกเป็น
The Face Shop Cushion นี้เป็นสามตัวที่เมย์มีของเขานะ แต่เดี๋ยวจะเอามารีวิวกันทีหลังละกัน เมคอัพที่จะไว้ใช้แต่ง เพราะว่าเดี๋ยว วันกลับก็จะไปทำงานต่อเลยนะคะ อันนี้เป็น บิซูบิซู Face Contour ฮึบ เป็น contour ที่มาแบบนี้ มีกันแดดของ พี โอ Care นะคะ อันนี้มีรีวิวอยู่แล้ว แล้วก็มีแป้งของ แม็ก นี่ แล้วก็มี Allure of Class นะคะ Blush On สีเบอร์สาม จะ มันใช้ดีนัวๆอ่าคอนซีลเลอร์ของ Laneige นะคะ Watery Cushion แบบนี้ แล้วก็คอนซีลเลอร์อีกตัวหนึ่งของ Urban Decay อันนี้สีจะสว่างกว่า นี่สีเข้มกว่า สี Medium Light Neutral ไว้กลบสิว แล้วก็เป็นคอนซีลเลอร์ขี้เกียจของเมย์ แล้วก็ มี liner ของ Hyper Sharp Wing Liner นะคะ กับที่เขียนคิ้วของ Marisa Kiss นะคะ อันนี้ใช้ดี แล้วก็สีสีไม่ติดส้มไม่ติดอะไรดีนะคะ แล้วก็มีที่เขียนคิ้ว เอ้ย ที่มัสคาร่าคิ้วของคลินิก นี่ อ่า มาสคาร่าดูโอ ที่ชอบมากนะคะ Benefit Roller Lash แล้วก็ Lancôme พูดบ่อยมากเลย ไม่ได้ค่าคอมนะ <laughs> แต่ว่าชอบจริงๆ แล้วก็ที่ดัดขนตานะคะ ของชูเอมุระเขอะมาก สุดท้ายอันนี้เจ๋งดี เอามาพูดหน่อยดีกว่านะคะ ก็เป็น eyeshadow ของแบรนด์ Supermom
Supermom เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เขาออกเป็นตัว contour highlight แล้วก็คอนซีลเลอร์แบบแบบเป็นแบบเป็น palette ยักษ์ๆมาเลยนะเมย์ก็ยังไม่เคยได้ได้หยิบมาลองสักทีนะคะรอบนี้เขาออกมาใหม่อีกแล้วเป็น eyeshadow หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ยี่สิบแปด สีนะคะ เป็นโทนธรรมชาติทั้งหมด เปิดมาปุ๊บทะดา โทนสี neutral ที่เมย์รู้สึกว่ามีเสน่ห์แล้วก็น่ารักดี อย่างพวกอันเนี้ยจะเป็นโทน matte ซะหมดนะ จะมี shimmer อยู่สี่สามสี คิดว่าน่าจะเอามาแต่งให้ชมกันได้เร็วๆนี้สำหรับใครที่อาจจะชอบโทนที่ไม่ได้ warm tone มาก แล้วก็ออกชมพูออกแบบมีสีม่วงๆแดงๆน้ำตาลแดงอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นสีที่น่าสนใจ
เนื่องจากเดือนนี้เนี่ยช้อปปิ้งประมาณนึงแหละไม่เยอะมากคือเดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งจะพยายามมีสติมากขึ้นแต่ก็ ก็เรียกว่าไงอะสนอง need ตัวเองอยู่ประมาณนึงนะ
จะแถทำไมก็ไม่เข้าใจคือเอาเป็นว่าช้อปปิ้งมาอนาตาเซียนะคะ Beverly Hills ดังอยู่แล้วนะ แล้วก็มีหลายสีมากๆเลย แต่ว่า เมย์ชอบเมย์เรื่องมากตรงที่
ว่าเมย์กลัวมันจะแห้งเกินไปเมย์ก็เลยยังไม่ได้สอยมาสักทีมัวแต่รอยืมคนนู้นคนนี้ทาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลัวสีมันจะไม่ถูกปากถูกผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมากมายก่ายกองแล้วราคามันก็แบบประมาณนึง
สรุปก็สอยมานั่นแหละเป็นสี Trust Issues นะคะ มันเป็นแดงเข้มสุดในบรรดาที่อนาตาเซียเขาทำออกมาแล้วแหละ แดงๆก่ำๆที่ดูเทาๆเข้มนิดนึงนะคะ เป็นสีที่มีเสน่ห์มาก dark มาก มันออกมาช่วง fall นะคะ ก็ช่วง fall winter มันก็จะเป็นโทนแบบนี้อยู่แล้ว สีติดทนอลังการมาก แล้วก็เนื้อไม่แห้งเท่าที่คิด อันนี้เป็นสีใหม่ของ Clio นะคะ เป็นรุ่น Tension Lips อันนี้เป็นลิปสติกรุ่นหนึ่งที่เมย์ชอบมากๆ รีวิวแล้วนะคะ ในบล็อกเดี๋ยวก็จะใส่ให้เหมือนกัน อันนี้เป็นสีใหม่ที่เจ๊กง create เองนะคะ กงโฮกงโฮจินอัดอยู่ใช่ไหมโอเค มีลายตรงนี้ด้วย สีชื่อสีเบอร์สิบสองนะคะ Butter Kiss สีน่ารักน่ารักนะ ไม่ dark มาก ไม่อะไรมากสดใส เป็นสีโทนที่ใช้ได้ทุกคน ลิปสติกรุ่นนี้จงมีเถอะ มันมันมันดีมากจริงๆ มันติดทนดีนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย ไป EVEANDBOY ก่อนมาหัวหิน ก็ไปสอยลูคัสพะพาวมาให้อาร์มเพิ่ม เพราะว่านางชอบใช้ นะ เนื่องจากว่าให้ความชุ่มชื้นดีใช้ได้ทุกส่วนนะคะ แล้วก็พวกผู้ผู้ชายนะใช้ after shave ก็ได้นะ แบบโกนหนวดเสร็จแล้วก็ ลงนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่รู้สึกแห้งแล้วก็เป็นขุย สุดท้ายอันนี้เป็น Moroccanoil Oil นะคะ เป็น oil บำรุงผมที่ดีที่สุดที่ใช้ตอนนี้ แล้วรู้สึกคิดถึงมันมากเพราะช่วงที่ผ่านมาหมดแล้วไปใช้ของ Boots ที่เราเคยรีวิวกันไว้ว่ามันเป็น dupe ใช่ปะแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังไงก็ยังไม่ peak เท่าตัวเนี้ย ก็เลยไปสอยมานะคะ จริงๆมันมีหลายคนถามถึงตัวนี้เยอะมาก คือจะบอกว่ามันเป็นแบรนด์ที่เขาขายเฉพาะในซาลอน เพราะฉะนั้นให้ลองไปที่ Facebook Page ของ Moroccanoil Thailand นะคะ เดี๋ยวเมย์ใส่ไว้ข้างล่างเหมือนกันเมย์ไม่ได้อะไรจากเขาเลยนะ แต่ว่ามีหลายคนมาถามถึงมากๆ เพราะฉะนั้นก็จะบอกให้ฟังว่าให้ลองไปดูที่ซาลอนนะคะ สาขาที่เมย์รู้สึกสะดวกสุดก็คือ Phoenix Salon ที่สยามสแควร์ตรง ทางขึ้นเขาจะติดกับมิวพลัสเลยอะ่ะ คือขึ้นไปปุ๊บเจอเลยนะคะ ไม่ใช่สาขาที่อยู่สยามสแควร์วันนะ อันนั้นไม่มี ต้องไปตรงข้างมิวพลัสนะคะ ราคามันพันเจ็ดร้อยนิดๆนะคะ ก็สำหรับเมย์เมย์ว่ามันก็แพงนะ แต่ว่าจากที่ใช้มาสองสามขวดเมย์ว่ามันก็คุ้มค่ากับผม คนที่ผมเสียๆหน่อยนะคะ แล้วก็แบบทำสีเยอะแบบเมย์อะไรเงี้ย เออ มันคุ้มค่าจริงๆ โอเค มีอะไรอีกปะหมดแล้ว โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดึงมาร์กออกนะ บำรุงต่อเลยนะ โดยที่ตัวต่อไปจะเป็นวิตซีนะคะ อันนี้เป็นของ Kiehl's เมย์ก็จะใช้เฉพาะตอนกลางคืน เพราะว่าวิตซีมันค่อนข้างไวต่อแสง ถ้าใช้ตอนกลางวันเนี่ยก็ใช้ได้แต่ว่าต้องทากันแดด แต่เมย์ว่าประสิทธิภาพมันก็อาจจะไม่ ไม่เต็มที่อยู่ดีนะ ต่อไป Moisturizer นะคะ ตอนนี้เมย์ใช้ของ Biotherm Aqua Source อันนี้จะหมดแล้ว เปิดมาปุ๊บกลิ่นหอมฉุยมาก มันจะเป็นกลิ่นแบบ ocean ocean หน่อย เนื้อมันจะค่อนข้างเบานิดนึงนะสำหรับตัวเนี้ย คนที่ผิวมันน่าจะชอบ แต่ว่าคนที่ผิวแห้งอย่างเมย์ใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะหน่อย ปิดท้ายด้วยตัวที่ข้นที่สุด เนื่องจากว่าตอนกลางคืนถ้าใครเปิดแอร์นอนเนี่ย โดยเฉพาะหรือว่าผิวแห้งเนี่ย ก็จะสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่าย เมย์ก็จะพยายามใช้ตัวครีมที่เนื้อหนักที่สุดลงปิดท้ายเพื่อเคลือบผิวนะคะ ของ Origin Prescription Powerful Lifting Cream นะคะ ตัวนี้ อันนี้แบบเยอะมากอะ นี่ใช้มานานแล้วนะ ก็เพิ่งยุบไปแค่นี้นะคะ ก็เป็นตัวที่ช่วยยกกระชับด้วย แต่ว่าหลักๆเมย์เน้น เมย์เน้นเรื่องของ เอามาเคลือบผิว น่าจะสูญเสียความชุ่มชื้นค่อนข้างง่าย เนื่องจากว่า ใช้ผิวหน้ามาก บางทีก็จะรู้สึกว่าผิวมัน รู้สึกแห้งจังเลยอะไรเงี้ย พยายามกินน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เติมมอยเจอไรเซอร์บ่อยๆ บางทีคนอาจจะรู้สึกว่ามันหนักแล้ว แต่ว่าช่วงกลางคืนอะ เยิ้มๆไว้อะ ก็โอเคนะ เมย์รู้สึก ปลอดภัย <laughs> โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นการ มาวุ่นวือให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็อัปเดตหลายๆอย่างเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะไว้มาคุยกันแบบนี้อีกนะคะ ถ้าใคร มีคอมเมนต์อะไรก็สามารถ พูดคุยกันข้างล่างได้นะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย